ก็จะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับพวกผมนะฮะสามเกียนวันนี้ไม่มาเป็นดิกเลนเจอร์วันนี้จะมาเป็นหนอนน้อย หนอนชาเขียวนะเกมที่มีชื่อว่า
เป็นดอนเนาะ
Worm Revolution นะครับ มากับใครบ้างครับสองคนที่เหลือ
สีดำครับ
Pluto ฮะ
นะครับนี้ใครจะแพ้ใครจะอยู่ใครจะไปกูต้องสีเขียวสิวะ
เออมึงไงสีเขียวไป
ดูหนอนกูด้วยครับเท่ขนาดไหน
หนอนหนอนชาเขียวกูเป็น หนอนชาแดง
ดูชื่อผมด้วยครับ ผมจะอ่านให้ฟังครับมีชื่อมิยาบิฮะคาเอเดะมาซูชิมะยุยไอดาแล้วก็ริโกะคาชิบานะโซลาออยครับห้าตัวผมครับ
บ่งบอกถึงรสนิยม
บ่งบอกถึงความหื่นนะครับ ก็เยอะ เฮ้ยไปเลยไปเลย
ไปครับเรา
ready ครับ ready ครับคุณเยี่ยมไหม
ไม่ดีครับ
จะไปดูว่าดารา เอ วี จะชนะไอ้พวกเฮียนี่ได้ได้หรือไม่ฮะทุกคน
<laughs>
เฮ้ย
ดารา เอ วี ของผมครับ
map เอาเฮ้ย
อะไรอะ
อ๋อนี่เลือก map เลือก map
แมปสปุกกี้อะ
เอา map ไหนดี
เลือกเองเลือกเลย
เลือกได้ด้วยเหรอ
ไหนฮะ เอาเอา continue ไปเลยกัน <laughs> ขี้เกียจเลือก
แต่เลือกทำไมนะ
เออ เมื่อกี้ลืมตั้ง random match เลยครับ
โอ้ควายครับ
อืม
พวกกูลืมอะครับ
มันด่ามันเล็กอะ
เล็กเหรอ
เออด่านเล็กๆเนี่ยดีแม่งตีกัน
ยังโหลดมิเซตเบอร์นะครับ
ดูการแต่งตัวนะครับ
อ๋อ
ด่านเล็กนั่นล่ะโดยเขียวอ๋อยเลยเขียว
ไหนวะ เออไอ้พุทธใครว่าใส่หมวกมันกูอะหมวกไหมพรมอะ
พุทธใส่หมวกไอ้พรม
ใช่ป่ะ หมวกมัน
ใช่
ไม่กูว่ารอสุดแล้วในบรรดาเนี้ย
เออหมวกไหมพรมเหมือนกันแต่พุทธใส่ไอ้ผ้าคาดตา
<laughs> มิยาบิเริ่มก่อนครับ เอาใครดีวะอีห่า
ใจเย็นนะใจเย็น
โอ้ย ไม่ได้เลยโอ้ย
แต่ว่าเมียบี
นุนนุน
ไหนไหนมิยาบิอยู่ฝั่งไหนวะ
ดูแต่งตัว
อยู่ไหนวะมิยาบิ
เมียบีบ้านพ่อมีหนวดด้วย
นี่นี่มิยาบิ
ทำไมวะ ไม่เคยเห็นมิยาบิมีหนวดอะ
หนวดนี่แบบ firm เลยขาวเลย โยนระเบิดแล้วจะโยนไปหาใคร
มันก็มีหนวดบ้างนะ
มีมีมีฝ่ายมึงอยู่ตรงนั้นนะครับ
โอ้ เฮ้ยอย่าโดน
ได้เลยครับ
วาย
ไอ้โง่
ความแม่นมากครับ
ป่าแม่นมากอ่ะ
โดนด่า มันด่ากันเองไงเปรี้ยวปีด
ไอ้เฮียแม่น
เป็นเฮีย
แม่นอย่างนี้ กลับบ้านไปแดกขี้ดีกว่า
ชิบหายละชิบหายไอ้ฟุตเล่นกูแน่
ไอ้พูดเดินเดินเดินขวาเดินขวาไอ้สัตว์
เอาเอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
หาย อย่านะมึงอย่านะมึง
เรา เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเจ็ต
มึงจะแต่งแฟชั่นโหลทำไมวะไอ้เหี้ย
อือหือ
มีเลือกใส่เยอะแยะ
เจ็ตใช้ไงวะ
กดสเปซดิ
ก็กด space บินดิบินขึ้นดิเอ้าแล้วปล่อยทำไมล่ะครับ
ก็ขึ้นลง เอาควายละ
แล้วกด space อีกทีทำไมอะครับ
อ้าวบินไม่ได้เหรอ
คือต้องบอกว่าไอ้ฟุตมันเล่นไม่เป็นนะ
ไม่เคยเล่นเกมนี้อะไรมากอะ
ปล่อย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 
ทำไงเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ปาใส่ด้อมดิเออน่ะ
cluster bomb เฮ้ยไอ้ไม้อยู่สองตัวนะเว้ย
ไม่เอาอะ เฮ้ย
เอาใส่ด้อมดิเออ
เฮ้ย
ก็นั่นแหละเท่านั้นน่ะจบไป
เออ
เสียเดินฟรีเลยอ่ะโอ้ยไม่เคยเล่นอ่ะเนาะ
โอเค
อย่านะเว้ย
เอาแล้วไงกู
นะตัวแรก ตัวแรกของกูนะครับ
ตัวแรกของมึงอยู่ไหนอะ
โอ้อยู่นู่นเลยโอ้อยู่
ตัวอยู่นี่ครับ
กันดานมาก
กูโคตรโคตรกันดารครับ
สบายใจว่ะ อุ้ยกบอะ
มามามา
ฮัลโหลกบ
เอ๊ะมามามา
อีพุทธนั่นน่ะอีพุทธนั่นน่ะ
เฮ้ย
เอ้าระเบิดมีระเบิดด้วยเหรอ
เมื่อกี้หลบไม่ทัน
มันมีระเบิดกับดักระเบิดด้วยเหรอวะ
ไม่มันมีเออมันมีระดับมันมีระเบิดรองวางไว้วางไว้อยู่แล้ว
อ๋อมีหน้าล่ะครับ
หลบไม่ทัน
I know you want me ไอสัตว์
เอางานเข้าแล้วทำไมต้องเป็นตัวนี้วะมันตัวอื่นไม่ได้อะ
เอาชิบหายละ สองตัวเลยมึง double kill แน่เลย
โดนโดน double kill แน่นอน
I know you want me
โอ้
ฮัลโหลแบง
โอ้ อ้าว อีสัตว์
ตายเลย
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับที่อยู่ในน้ำเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ไม่
จมน้ำตายหาวนะครับ
คง คงไม่ขึ้นมาหรอกฮะตายแล้ว
อืมอืมอืม
กูบอกแล้วจะมาสู้สงครามดาราเอวีกูได้ไงวะ
ทำไงให้มันปลิวได้บ้างวะ
แม่งมึงมีนมเป็นอาวุธ
มีหนวดด้วย
อีมันต้อง
เชี่ย
เอาอะไรดีวะ
ดูแฟชั่นกูด้วย
หนวดหรือหมอยอะครับ
หมอยนี่
เอ้ยอันนี้อันนี้เรียก ของมาลงโอ้โห
คอปเตอร์คอปเตอร์ไม่ใช่ของ
ใช่ป่ะ
ระเบิดระเบิดเรียกระเบิด
อืม ก็เรียกของมาลง
อ้าวเหี้ย
เอา
กู
เอ้า
เอา
เอา
what the fuck
เอ้า
ไงเอาไงงั้นน่ะ
พูดนะ
เอ้า อะไรของ
เทิร์นฟรีอีกแล้วเหรอเนี่ย
มึงเรียกอะไรมาครับมาเจาะรูอะไรเล่นเนี่ยมึงว่างเหรอ
นะฮะตัวกูตัวไหนฮะตัวข้างบนเนี่ยฮะโอเคครับ ไปก่อนนะครับ
ไปไหนอะ
ย่าย่าย่าทำหาย่ามาเอาของเนี่ย
ไม่ต้องเอาโดดไปทางซ้ายอีกรอบดิ
โอ้ยตัวตุ่นตัวตุ่น <laughs> โดดทางซ้ายเหี้ยเลยฮะ
โดดขึ้นให้มันล่วงให้หายไปเลยให้หมด
อืม อืม
ในระหว่างนี้ผมก็กินมาม่ารอนะฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะ นี่
โดดโดดดิว่าโดดดิว่า
อ่า มามา
นี่เอาสองตัวนั้นนะเอาสองตัวนั้นนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวเลย
เอาเลยมิยาบิกับโซล่าอ้อยเนี่ยเอาเลย
เฮ้ย
เอายิง
ไอ้
เอา
ไม่ นี่
ไอ้ด่ากู
เมื่อกี้เมื่อกี้ลมมันตีไปทางซ้ายอย่างแรงไง
ยุ้ยไอ้ด่ากูไอ้สัตว์
เอ๊ะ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 
มึงรู้ไหมว่า โอ้ยเหี้ยน้องยุ้ยกู
คือ คือคือพี่ผมตายสองแล้วนะพี่นี่นี่จะตัวที่สามแล้วนะนี่จะตัวที่สามแล้วใช่ไหม ยังไม่ทำอะไรเลย
มึงรู้ไหมน้องน้องยุ้ยกูเนี่ย
นั่งกินมาม่าไม่ถึงสิบนาทีเลยเนี่ย
น้องยุ้ยกูมันเป็น ไอ้ดอนกูเลยนะเว้ย มึงฆ่าไอดอนกูได้ลงคออีสัตว์
พี่ ผมเหลือสองตัวแล้วนะพี่นะพี่พี่ใจเย็น
โอ้โอ้
<laughs> พี่นะ
นะไอดอนวงในวงการแฟบ
นั่นไงไอ้พุทธไอ้พุทธ
เหลือสองตัวแล้วทำไงดีวะ
สักว่าวเถอะ
เดินเดินมาซ้ายโดนระเบิดนะเว้ย
เดินไปทางซ้าย
โดนระเบิดโดนระเบิด ยกเว้นหนีทัน
นี่ไงพูดก็เนี่ยไปฆ่าพูดโนหนึ่งซะจบไป
กำ <laughs> ให้ให้ผมได้มีชีวิตต่อไป
มีมีบินมีบงมีบิน
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ไปเที่ยวเงินโซล่าอ้อยกูอีกแล้ว
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
อะไรของมึงเนี่ย
มี เอา
เฮ้ยเอาไงดีวะ
มิยาบิกับโซล่าอ้อยกูเนี่ย
ให้มันไหลไปทั้งสองตัวเลยเออ
ทำยังไงอะให้มันไหลไปสองตัวทำไงดี กำลังคิดอยู่
เบสบอลหวดก็ได้นะ
อย่ามาทำดิครับ
เอ้ยแต่มันจะไปตกอยู่ฝั่งซ้ายแทนว่ะมันจะไปรวมกับไอริโกะแทน ถ้าเบสบอลหวดนะประมาณ
อืม
ไปลงประมาณนั้นแหละ
เบสบอลนี่มันจะ
ไม่นะอย่าทำมิยาบินะถึงมันจะเหี่ยวแต่มันก็น่ารักนะ
นั่น <laughs> นั่นไง
อยู่น้องลิโกะทั้งนั้น
อืม
เดี๋ยวมึงเจอลิ้นนมกูเลยก่อ่น
นี
ไอ้พุดแม่งเกลียนละ
ฝั่งฝั่งฝั่งไอ้ไม้ครับมันมีนมคอยตบหน้า แต่ว่าบังเกอร์บัสเตอร์อ๋ออันนี้เป็นตัว
คือ คือผมใช้ turn ฟรีไปสองรอบอะพี่ แล้วก็ตายฟรีไปอีกสามตัวโอ้ย <laughs> ไม่ทำอะไรเลย
โคตรกากอะครับ
ใช้อะไรดีเนี่ย ตุนดีกว่าลองดู
ให้ให้อภัยผมนะแฟน
ตุนตุน
แล้วตุ่นไปทำอะไรอะ
คลับนะ แฟนคลับผมก็ให้อภัยด้วยผมไม่เคยเล่นซีรีส์นี้นะ
ทำอะไรมึงทำอะไรของมึงทำอะไรของมึง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคยไม่จำไม่ค่อยได้ตุ่นมันเป็นไงวะ
ตัวมันจะ
ตุ่นมึงก็เป็นตุ่น
มันจะเดินไปแล้วมันก็ขุดนะพี่
อ๋อมันขุดลงล่างอย่างเดียววะ <laughs> เวน
กำแล้วก็ระเบิด
กำ
บอริง น่าเบื่อนะครับ
กำ อ๋อ
มาแล้วอะไรก็ไม่รู้
เอ้ย
เป็นอาวุธสักอย่าง
ใครจอยชาแนลมาครับ ผู้ใดครับ
มามึง มึงเจอเดี๋ยวก่อนเจอโซลาอ้อยแน่
ผู้ใดจอยชาแนลผมมาครับ
จะทำจะทำอะไรฮะจะทำอะไร จะทำอะไรผมกินมาม่าอยู่นะพี่นะใจเย็นๆนะ
โดดข้ามไปข้ามมาครับ
ใครจอยชาแนลมาแสดงตัวหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้พุทธ
หื
โดนเร็ว
เฮ้ยตก ไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียว
ตัวสุดท้าย เอาแล้วเนี่ยไอริโกะไอมิยาบิอะ
พี่ผมผมขอ ไอ้ยผมขอไปหลบหลบภัยด้านบนนะพี่ไม่ต้องยุ่งผมนะ
ไปแกล้งไอ้พุทธมันเหลือตัวเดียวแล้วเว้ย
ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
นี่ไงได้เลยนี่ไง
โอ้โหยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยไปแล้วหนีแล้ว
แล้วก็ไปยืนบนถังแก๊ส
หนีแล้วเนี่ย
ไปหลบภัยมึงเจอไอ้ด้อมเขี่ยมันตกมังล่าง
มันก็ฆ่ากูก่อนเลยเนี่ย <laughs> มันจะฆ่ากูเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เราต้องหา เราต้องไม่สร้างศัตรูตรงนี้ถ้าศัตรูตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตายห่า
ยังไงมึงก็ตายพุทธเดี๋ยวกูบินตามไปหา
กำ ยังจะตามมาอีกนะ เอาไงดีวะ
มึงเล่นตัวตุ่นทำไมอ่ะ
ตัวตุ่นแม่งใช้ไงวะไม่เคย
ไม่ไม่
ว่างเหรอเล่นตัวตุ่น
คือไม่คือจำได้ว่าถ้าเป็นภาคภาคที่เคยเล่นนะมันจะขุดไปข้างหน้านะมันจะโค้งๆอ่ะ
อ่ะฮะ
เออแต่ภาคนี้มันขุดลงล่าง
ไม่ไม่ไม่มันมันติดไอ้นี่พี่มันติดไอ้ไอ้เนี่ยไขควงอะไรนั่นน่ะน็อตอะน็อตอะมันเลย
ไปไหนอะ
เอ้ยมันจะติดได้ไง
ไม่นี่
เอาลองลอง
เมื่อกี้พี่ยิงไปทางขวามันมีแต่พื้นนะเว้ย
จะทำอะไรก็ทำเดี๋ยวไอ้ด้อม ไอ้ด้อมหลอยมึงแน่
ทำไรดีวะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ถ้ามึงไม่ทำเนี่ยไอ้ด้อมหลอยตูดมึงแน่นะ
เอ้ย
นั่นไงเอ้ย
หมด turn แล้วหมด turn แล้ว
ดูรีบดูรีบห้าสี่
เอ้ยย้อนไปไหนย้อนไปไหนระเบิดกลางอากาศ
โอ้ย
อุ้ย เฮ้ยโดนไหมโดนไฟ
อะไรอ่ะ
โดนไฟไปดอกหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้โห
แม่งหมอยไหมเลย น้องอ้อยหมอยไหม
พี่พี่พี่ปล่อยผมไว้ตัวนึงผมจะไม่ทำพี่หรอกตอนเนี้ย
นี่ นี่ แล้ว
<laughs> ปล่อยผมเล่นๆเถอะ
แล้วแล้วกูจะทำเฮีย
มึงมาอยู่ตรงนี้นะ
ทำไมมันติดตรงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะฮะ
แล้วข้างบนมันคืออะไรอ่ะลตอร์ปิโด
teleport teleport
เดี๋ยวนะฮะ
อย่าไปตรงนั้นเลยเชื่อผมอันตราย
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
แม่งแม่งมาฆ่ากูแน่นอน
มา กูเอาอะไรลงมาได้ไหม
Air strike เลย air strike เลย
อ๋อ air strike ยังไม่ได้ต้องรออีกหนึ่ง turn
อ๋อ
ตอนนี้ได้แต่ Bunker Buster ก็คือไอที่พุทใช้ไปแล้วนะกูมาเจาะหัวแม่งดูดิ
อย่านะเฮ้ย
โอ้ยติดถังน้ำมัน
นี่ น้ำน้ำไหลไหลไหลลงไปไหลลงไป
ไหลดิไหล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 ดิโอ้
ไหล แรงไม่พอ
ย
เอานมเก่าไว้เยี่ยม มึงดูถูกนมกูมากกว่ามันแหละ
แม่
แหม่เสียดายจัง
โอ้ย ตาอีเบียบีกะ
โอ้โหมีโยนระเบิด โยนกลับหลัง
อืม
โดนเฮี้ยล่ะ
โอ้ย
เอาแล้วไงกูมากูโดนแล้ว
สูงสูง
เอ้ย
ตั้งตั้งใจ สูงเกินไอ้เหี้ย มึงได้ตายหมู่สามคนแน่ไอ้เหี้ย
ไม่หรอกมั้ง
ตาพุทธพุทธตัวสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยพุทธค่า double kill ได้
อย่านะโพสมิยาบินะเว้ย
ไม่ไม่สนไม่สนไม่เคยดูมิยาบมิยาบิ
ถ้ามึงเคยชักว่าวนี่มึงต้องห้ามฆ่า
นี่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยกระเด็นแน่กู
เอ้าเอ้ย
กด spacebar กด spacebar
เอาไม่โอ้ไม่รู้
ทำอะไร
เอาต้องกดด้วยเหรอ
ต่อให้นี่หว่า
มันต้องกด spacebar เพื่อจุดระเบิด
เอ้าไม่รู้
ขอบคุณมากพุทธ
ไม่
thank you teacher
ไม่ เสียฟรีอีกแล้ว
see you again on Tuesday อะไรของมึงเนี่ย อาจจะอาจจะ
ยู เอฟโอ ลิโกลิโกลิโก
เอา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  มายุ่งอะไรกับน้องลิโกะกู
เอาไม้เป็นบอลหวดเอาไม้เป็นบอลหวด โชว์ริวเคนก็ได้เอ้ยเออโชว์ริวเคนเลย
เดี๋ยวนะ โชว์โชว์ริวเคนดีกว่าโชว์ริวเคนดีกว่าป้าบ
อย่านะอย่านะ
ไหลลงไปไหลลงไป
ไม่ ลิโกะ น้องลิโกะกู
ลิโกะ ลาก่อนลิโกะ
มึงรู้ไหมว่าน้องลิโกะกูนี่ ขนาดไหน
ขนาดไหนอะ
ครับสี่
ถ้าคุณเห็นนมคุณจะไม่พูดอย่างนี้
แล้วครับอะไรล่ะ
ฮะ คำ G หรือ F ไม่รู้แหละ ว่ามันต้อง ต้องบินนะครับ
บินมาเลยลิตรอะครับ
อุ้ยตกตกน้ำตกน้ำโอ้
เอา
ปล่อยกลางอากาศแล้วมันหายเลยอะเฮ้ย
เออดิปล่อย
มัน มันฟื้นฟื้นไม่ได้เหรอวะ
อืม
มึงกด spacebar ป่ะเนี่ย
ทำไงดีวะ
กดเป็นบ้างครับถ้าพอปล่อยแล้วแบบจะกดจะฟื้น
ไม่ได้กด spacebar ไม่ได้กด spacebar คือหยุดเลย
อ๋อเหรอ
เออ มันไม่
มีหน้าเลยครับทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรก
เอากูจะรู้ไหมว่ามึงไม่รู้ โอ๊ย
ไปดิครับ
เอาลงทั้งคู่เลยเอ้ยลงคู่เลย โอ้ย เนี่ยครับเขาไปเที่ยว beach party กันแล้วครับ
โอ้อีดอมมาเหี้ยเหลือสี่
วะ เดี๋ยววะ
ยิงตัวซ้ายไงตัวซ้าย F นั่นน่ะ เอฟ จี ศูนย์ศูนย์น่ะจัดการดิ
วะ ฮึบ แม่งไอ้เหี้ย
นั่นควายควายควาย เล่นต่อหัวอยู่เหรอ
ไอ้ห่า
เล่นอะไร
เดี๋ยวนะเอาใครก่อนดีวะ อืมเล่นใครก่อนดี
อย่าดิวะเฮ้ย เอามาดีนะ
มีเป้าหมายให้เลือกอยู่สองเป้าหมายแค่นั้นเอง
อ๋อ ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่ก่อนแหละ
ตัวละ
เอาตัวละ
air strike เลยตัวเดียว อ๋อปล่อยน้ำ
ลงนะ ไอ้เหี้ยไม่ลงไอ้เหี้ยไม่ลง
อะไรเฮ้ย
มันไม่ลง
คุณทำอะไร อย่ามาทำอะไรอย่างงี้ได้ปะ ได้ปะ
แม่ง แม่งกะว่าให้มันไหลลงไปแม่งไม่ลง
นี่ก็เวลาตีหนึ่งครึ่งนะผมก็หิวนะกินมาม่า
ไม่หรอกครับ
อีกหนึ่งครึ่งแล้วครับ
คุณแม่ง
ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ
เกรียน
อย่าอย่า
ผมต้องทำอะไรสักอย่าง
อย่าทำร้ายฉันเลย
ฉันไม่ทำอะไรคุณหรอก
อืม มึงมึงฆ่าตัวนั้นกูได้นะตัวที่อยู่ข้างใน
นะสองตัวนั้นน่ะทำให้ลื่นดิ
มึงไปอยู่ตรงนี้เอ้ยไอ้เหี้ย
ทำให้ลื่นดิทำให้ลื่นนะเออ
หายละชิบหายละฟัด เออ
ไปแล้วหนึ่งตัว
เอ้ยเอ้ย อืมมึง
ลงเบื้อยไปตัวหนึ่ง เยี่ย
มึงไอ้ไหมไอ้สัตว์
อะไร อย่ามายุ่งกับฉันเลย
เราเราเราต้องเอาฟรีเราต้องกำจัด Freedom ก่อนเนี่ยเยอะเยอะเหลือเกิน
เอ้ย Freedom มันเหลือตั้งสามสี่ตัวไอ้ห่าละ
เออใช่เราต้องพันธมิตรกันก่อนตอนนี้
ลุมมันลุมมันลุมมัน
เอาอะไรดีวะ
เพื่อบ้านเมืองเราจะสู้ตูดชนฝา
จะสู้ อือหือ แบบนะเจ็ดเจ็ดยังเหลืออยู่เจ็ดไม่เหลือแล้วอ่ะ เจ็ดไม่เหลือแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออันอันนี้มันขุดใช่ป่ะ
น่าจะ
อันไหนวะจะเออขุดเนี่ยตัดลง
มึงขุดไปลงเจอระเบิดพอดีปะเนี่ยฮะ
เอ้า เอ้า
หมดหมดหมด
เอาหมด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 เลยหยุด
มันมีหมด
มันหมด
มันหมดมันหมด
อ้าวควายจริง
ติดเลย
แหม
ติดรูเลย
น้องพุทธนะฮะ อีน้องพุทธนะฮะทำ ทำกูเสียวนะฮะ
มันพยายามจะมาล่อตูดมึงอะไอ้น้องพุทธอะ
นะฮะเดี๋ยวนะหลุดหลุด
อย่านะถ้าผมตกมาผมก็ยิงพี่ได้นะเอ
ตกนิดนึงนะฮะ ป๊าบ
อ คิดดีแล้วเหรอ คิดดีแล้วเหรอ
เฮ้ย ลงหัวกูพอดีเลย
คิดดีแล้วเหรอ
โหลูกแค่แม่งล่วงเลยห่าเนี่ยแหละ
แต่ ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอกกูยังมีตัวอื่นอยู่ เชี่ยไหมเฮ้ย
อะไรครับ
น่ะตัวนั้นน่ะ
คุณ
เอาให้ตายเอาให้ตาย
มีปัญหาอะไรกับผมครับ
โยนระเบิดดิพี่โยนระเบิดอัดไปเลย
ผมจะเอาอะไรฆ่าคุณดีวะ ไม่รู้จะเอาอะไรฆ่ามันครับ
โยนระโยน
ฮัลโหล
โยนกิเนตอัดก็ได้มั้ง
ตาดอย่านะมึง
กูยิงแม่งอัดหน้าแม่ง
<laughs>
โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า
ไม่เอาดีกว่า
ยิงให้ยิงยิงให้กระแทกดิยิงให้กระแทกไม่ก็ปาระเบิดไปด้านหลังอ่ะน่าจะปิว
ปาระเบิดดีกว่าวะมันมันลุ้นกว่านะ
เออ เออปาระเบิด ถ้าลงข้างหน้าก็
โอ้ยครับ
เอ้า
อีฟัก น้ำลายไหลเลยสัตว์ อ่ามิสเตอร์ Pluto ครับได้เวลาดีดครับ
ไอ้พุทธไอ้พุทธ
ไม้เป็นบอลครับแน่นอน
ชิบหาย
ไม้เป็นบอลไม้เป็นบอล นี่เลย
ถ้ามันเป็นใส่แว่นอีดอกทอง
<laughs> ปิว
โอ้โห
ตัดปิ้วเลย
ตัวเฮียดอมที่ฆ่ายากที่สุดไอตัวที่อยู่ข้างในอ่ะ
ตัวที่อยู่ข้างในเฮ้ยแต่ถ้ามันมี เหมือนมี missile อยู่ข้างในนี่ถ้าถ้าโดนก็น่าจะแตกบึ้ม <laughs> ใช่ปะวะ มัน missile ปะ air strike เลยวะ
เฮ้ยอย่ามาลำอะไรผมดิ
<laughs> มีตัวเดียวให้โดนแล้วล่ะ <laughs> มีตัวเดียวแล้วล่ะ
ตายมึงตายมึงตาย
ไม่นะจาน
ไม่น่าจัด
โอ้โหมาเต็ม โอ้ยสัตว์
เฮีย
อุ้ยน่าน่าจะตกรู
ไม่ตายไม่ลงอีก
อ่าเกือบตายครับ ดีนะเลือดผม โอ้โห หาย
เลือดหาย
วูบเลยวูบเลยเนี่ย เงิม เอาไงดีวะเนี่ย
อืม
โอ้ยเฮีย
โยนระเบิดนี่เฟลไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยฮะ
มามันต้อง มันต้องวัดแล้วล่ะ เอ้ย
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย
เยี่ยม
เต็มหน้าอุ้ยเหลืออีก
โอ้แต่ไม่ตาย
ไม่ตายเว้ยเหลือห้าเหลือสี่
สี่ เหลือสี่เหลือ
ไม่ตาย มึงจมน้ำไปซะ
ตอนเนี้ยไอ้พุทธไอ้พุทธตำแหน่งไอ้พุทธแม่งฆ่ายากสุดละ
ไอ้พุทธจัดการจัดการต่อ
ไปไหนดีวะเจ็ดก็ไม่มี <laughs> เจ็ดก็
ตัว
นินจา
ไม่มี
เฮียดอมเนี่ย
นินจาไม่ถึงอีก
นี่เลย ดูกัน มันก็
เข้ามาได้ไงมันไม่เข้านะมันตกมาจากข้างบน
อันนี้ตาย แต่อันนี้ <laughs> กำลังคิดอยู่เอาใครดีวะ
เฮ้ยอย่าทำผมดิ ทำตัวเยอะก็ดิเออ
ครับมา
จะโดนเหรอ
เราลุ้นดีกว่า
<laughs>
เรามาลุ้นกันนี่มันจะไปได้เหรอวะเนี่ย
ปรากฏว่าไหลโดนตัวเองครับ
ได้นะอันนี้ได้อยู่นะ
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
ดีเฮ้ย
โอ้ยเบา
นั่นเอา
เบาไป เฮ้ยเฮ้ย
นั่นยอดยอดยอดหัวยอดหัว
โอ้ย
ยอดหัว
โดนตัวเอง
บอกแล้วมันต้องโดนตัวเอง
พี่ไม้แม่ง
แต่เหี้ยด้อมเนี่ยเอากูตายแน่นอน
คือมันมันมันโยนไปได้นะฮะโหลด loading ครับโหลดอยู่ได้ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้โหลดที่จริงโยนได้แต่โยนเบาไปหน่อย
โรด มันเอากูตายแน่นอนไอ้ด้อมไอ้เหี้ยไอ้ฟัก ไอ้สัตว์อย่านะ
โหลดช้าจังครับเอเน็ตกาครับ
ไม่ใช่เน็ตผมแน่นอนเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์แหละมันจะมีของหล่นลงมา
น่า มันเป็นเซิร์ฟเวอร์
ตอนระหว่างพัก
มันคง random
แล้วก็ตามมึงได้ข่าว
น่าจะเป็น random ของอะฮะ
หัวต้มครับ
อ้าวจมน้ำตายป่ะฮะ
เห็นไหมมันเป็นที่แหลกเฉยๆมันไม่เนี่ย
เออเอ้ยโชว์โชว์ลิวเคนเดี๋ยววะ
กูจะโชว์เฮีย
นั่นน่ะยิงยิงยิง missile ใส่ช่องตรงพื้นอะหล่นลงแน่นอน
ไหน
ไม่นะจัน ทำอะไรตัวละอ้อยกู
ไม่รอดไม่รอด ไม่รอดแน่นอน
อย่านะจัน
ไอ้
เอ้ยตก
มีไซนี่ไปนิดนึง เหลือเหลือไอ้เฮียเนี่ยกูจะไปฆ่ามันยังไง
ไอ้สัตว์
ผมอย่าอย่าลืมนะผมยังเหลือนินจาโลบอยู่เนี่ย
เราพูดจะไปไหนได้ไกลขนาดได้เชียว
แป๊บนึงเล็งกันเล็งกัน เอ้า
มันไม่สูงขนาดนั้น
แล้วโดดไงอะกดโดดไงเนี่ย
ชิปไงแต่มันชิปไงแต่มันชิปซ้ายไง
อ๋อลืมลืมลืม
เออ
โอ้มึงเงือกระโดดแล้ว
ลืมกระโดดแล้วเนี่ย
ไม่ถึง <laughs> ขึ้นไปไม่ถึงอีก
ก็ยังไม่ถึงอยู่ดี
มึงต้องปาเสียงดวงก็แหละปาเสียงดวงเอาเอง
Bunker Buster แม่ง
โห
นี่เลยเล็ง
ไม่ จอกระโหลก
เต็มหัว
จิ้มหัวเลยทีเดียว เอ้ยน่าจะจิ้มไปตัวนู้นนะเว้ย
เจาะกะโหลก
Bunker Buster หมดแล้วด้วยดิ
มาเอามั่งเอามั่ง เอามั่งอ่าเอาบัสเตอร์มั่ง
ตายแล้วไงโดน Bunker Buster คืนบ้าง
มันต้องอย่างนั้นแล้วแหละเพราะพี่ยิงไม่ได้อะ
รู้สึกว่าอาจจะติดหลังคาข้างบนนะครับคุณด้อมครับ
เฮ้ยมันเจาะไง
มันเจาะมันเจาะ
เนี่ยครับกะให้มันไอ้นี่นิดนึง แล้วมันก็เจาะลงไปเอาเหี้ย
กูบอกแล้วมันติดครับ
ไม่มันระเบิดกล่องว่ะ
ก็ใช่ไงมันติดกล่องนี่แหละ
คุณลืมไปว่ามีกล่องไอ้เหี้ย
ครับอันนี้เป็นดวงดวง
เอาเหี้ย
อ๋ออุ้ยมันเยอะว่ะ
ของผมล้วน ดวงของผมล้วนๆนะฮะ
ผมเมื่อไหร่กูแอบอยู่จุดปลอดภัยครับ
Everybody a new weapon create
แล้ว
เออ
ตอนนี้นั่นก็เป็นคู่ดวลระหว่างมิสเตอร์
ผม
Pluto นะครับมิสเตอร์พุทนะฮะกับคุณฟรีดอมเนี่ย
ผมจะเสี่ยง ผม ผมจะเสี่ยงดวงนะฮะ
ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ใน สภาพแวดล้อมที่เหี้ยมากครับ ทั้งสองคนไงอีกคนอยู่อีกคนอยู่ในรูอีกคนอยู่ตรงหลืบอะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ตรงชายหาดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสี่ยงดวงนะฮะ
สภาพแวดล้อมเหี้ยทั้งคู่เลย
ผมจะเสี่ยงดวงนะ มาวัดกันดีกว่าครับ
แล้วจะวัดกันยังไงครับ
เราไม่ทำให้มันยุ่งยากหรอกครับ
มันวัดกันอย่างนี้เลยครับ
วัดกันอย่างนี้เลยฮะ
ตอนนี้นะ คุณน้องพุทธเนี่ยได้
มามา
teleport เข้ามาหาคุณฟรีดอมแล้วนะ
เนอมา
อีนั่นก็ติดไอ้นั่นติดอะไรวะกระดอเป็ดอะ
เดี๋ยวนะฮะ เออพี่ขึ้นไปไม่ได้อะ
ติดกระดอเป็ดขึ้นไม่ได้
มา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 ไหนวะเอาไงดีวะ
ติดกระดอเป็ด นี่มันการวัดดวง
ถ้ามันเป็น
มา
กันสุดๆเลยอะ
เจาะขึ้นไป กูเจาะนี่
จะดูดิว่าใครจะชนะ
โอ้จอขึ้นมา ขอให้มันตันนั่นไงตัน
สนุกสนุกกันเนาะไอ้เฮีย
เอาไงดีวะ
นั่นไง
เอาไงดีวะ คิดไม่ออกเลย
ว่าไงครับ อัดน้ำเลยอัดน้ำเบิดน้ำ
เนี่ยกำลังจะอัดน้ำเนี่ย เอ้ยต้องต้องต้องขุดกันต้องขุดกัน
มันน้อยไว้เปล่ามันน้อยไว้เปล่าไม่ถึงอ่ะไม่ถึงไม่
นะ
ขุดมันก็จบเทิร์นนะครับ
ได้ครับ
อืมยังไงดีวะ เฮ้ย ลอง
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่น่าจะได้มั้ง
ลองดิลองดิ เออแต่ระวังระเบิดใส่ตัว
ลองเอาอย่างนี้ดีกว่าโยนระเบิดให้มัน มันจะทะลุไปวะ
ไม่นะ
ไม่นะจันตุ้ม
แบง
ระเบิดพิษนี่หว่า
ไอ้เหี้ยมึงพิษดิวะ
ควันพิษ
หน้าวูบไปเลย
โดนทั้งคู่เลยเอ้า
เอ้า โห
งานเข้าแล้วไงตัวเขียวเลย
ไอ้พิษชัวพิษชัว
ตัวเขียวอือเลย
เขียว
หนอนเขียว หนอนตัวเขียว
น้องเขียว
เฮ้ยตายแน่เลยเนี่ยแน่นอนไม่รอดแล้วล่ะ
อยากอยากทำอะไรฮาวะ
ไม่น่าวัดดวงเลย
กูอยากทำอะไรฮาวะ
ทำอะไรครับ
อ่ะมาลุ้นเนี่ยคือไอ้พูดตายแน่แต่กูจะตายด้วยหรือเปล่า
ทำอะไรวะ
มา
ไม่
อ๋อกูไม่ตายอ่ะ
ไม่ตายดิพี่ผมเลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ผมเลือดเหลือหนึ่ง
ฮะ
เหลือหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
เลือดเหลือหนึ่งว่ะ
โอ้ยกูเต็มหน้าเลยเว้ยเฮ้ย
งานเข้าแล้วว่ะเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยพอด
เหลือสี่แปดไม่เฮ้ยใครจะชนะ
เอาอะไรดีวะ
ถ้าตายเนี่ยไอ้
เอาอะไรดีวะ
ไอ้เหี้ย
ดอมตายนะพุทธพุทธตายนะคิดคิดดีก่อนจะใช้อะไร
เออ ถ้าพูดถ้าถ้า มีอะไรลูกซองยัดหน้าเลย <laughs> ไม่ตายให้มันรู้ไหม
โอ้ย เฮ้ย
ไกลเลยว่าเฮ้ย
เฮ้ยนั่นเนี่ย
เบอร์
ตายเอง
กระเทือน
ไอ้เหี้ย เล่นอะไรของมึงเฮ้ย
ไอ้กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เดนวะ
เอ๊
โอ้
ชนะเฉยเลย
สำหรับแมตช์แรกที่เราเล่นนะย่อมได้ที่หนึ่งนะ เลือดเหลือขี้มดมาก
กูทำอะไรลงไปเนี่ย
โอเคครับจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะ
มึงพุทธโหมึงเล่น เลอะเลอะเทอะโอ้ครับ bye bye ครับเจอกันใหม่
ครับไป
เจอกันใหม่นะก็
งวดหน้า
ครับ
ช่วยกัน subscribe ด้วยนะถ้าชอบเออ
คุย
อ่าอ่าแต่พวกผมก็ยังเล่นกันต่อไปนะครับ
ชอบดาราเอวีคนไหนบอกผมนะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์อะไรประมาณนี้นะฮะ
ราย
บาย
ข่วย